กูกินข้าวคนเดียวไม่ได้เว้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง
วันนี้พบกับช่อง The moment ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา
ค่ะ
Reaction trailer ของ
You Never Eat Alone นั่นเองค่ะ ก็ไปดูกันเลยเนาะว่าในอ่า trailer เรื่องนี้มันจะมีอะไรบ้าง
ใช่
ก็ไปดูกันเลยค่ะ
กูกินข้าวคนเดียวไม่ได้เว้ย
เฮ้ย
topic หรอของเรื่องนี้หัวใจรักสำคัญ
เอ้าไอเดียวถึงเวลากินข้าวแล้วเหรอวะ แล้วจะกินกับใครอะ
จ้ะ
ทำไมวะ หรือว่ามึงกินข้าวคนเดียวไม่ได้
บ้าใครจะกินข้าวคนเดียวไม่ได้วะนี่โตๆกันแล้วนะเว้ยไม่ใช่เด็กๆนายมานั่งทำอะไรคนเดียวอะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งดับนะเว้ยกินข้าวกัน
ได้กินฝีมือพี่เดียวแล้ว
อ๋อ
ไข่กุ้งปิ้งคักโอ้โคตรน่ากินเลยว่ะ อร่อยมากเลยอะ
ทำไมพี่ไม่ลองหาแฟนอ่ะ จะได้มีคนกินข้าวด้วย
หาแฟนนี่มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย อุ้ย ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอก
อุ้ยพี่ซ
โอ้
ี
ยพี่ซี
ซีพฤกษ์
เฮ้ย ไอโอนิกิริ
เราชื่อมิก
โอนิกิริ
เราเดี่ยวนะ
คืออะไร
เพื่อนเราไม่ว่างกินข้าวเลย
อ๋อใช่
จะปั้นขนมแล้วนะ
ใช่
ไปกินด้วยกันปะ
ไปดิ
แล้วมิกมีอะไรที่กินไม่ได้มั้งปะ
ไม่นะ แล้วเดี๋ยวอ่ะ
<laughs> กินข้าวคนเดียวไม่ได้
เรา กินข้าวคนเดียวไม่ได้อะ
ในโลกเนี้ย จะมีใครกินข้าวคนเดียวไม่ได้บ้าง
ก็น้องหมูไง
งั้นเรามาพิสูจน์กัน
อุ้ย
ว่าน้องหมูกินข้าวไม่ได้ หรือแค่เรียกร้องความสนใจกันแน่
อุ้ย
อุ้ยแต่เปรมอ้อนเก่งมากตอนเนี้ย
เออ
เดียว
หุ่นเปรมชัด
คือ วันนี้กูไปกินข้าวกับมึงไม่ได้แล้วว่ะ
ข่าวร้ายว่ะมึง มื้อนี้กูมีนัดติวกับหมู่
อุ้ยภาษาอีสานเนี่ย
ๆดราม่ามากการกินข้าวคนเดียวไม่ได้อะ
อืม
เหมือนเป็นดาราเลยอะโรคกลัวเงาะกลัว
อืม
ส้มโออะไรเงี้ย
กลัวอะไรแปลกๆสีแน่นอน
เออกลัวอะไรแปลก
ใช่ไหม
ๆเฮ้ยน่า
ใช่
มีน้ำเต้าหู้มาส่งครับ
รัก
ที่เดิมที่ดูช่างว่างเปล่า
อืม
ที่นั่งกินข้าวทุกวัน
แบ๊วมากเลยอะซีปกติเขาจะแบบเข้มๆอะนะ
เออ
แค่เพียงวัน
วิเหลืองกับน้ำเงินอะเนาะ
นี้ที่เธอนั่งกินอยู่กับฉัน ก็ดียิ่งกว่าวันไหนๆ
เฮ้ย ไปกินข้าวกัน
ก็แบบว่ามีเธอต้องมีฉันโลกสร้างเรา
เออ เลิกเล่นเป็นเด็กได้แล้ว
เฮ้ยขโมย สวนกันวนเวียนมาเพื่อพบเธอดึงดูด
พี ซ
พี่ซ
กันเสมีอ
แฮ่
เป็นคู่ที่ไม่เหมือนใครๆอยากตั้งแต่เจอ
อะไรอะ
มาคู
เธอเมื่อวันนั้นไม่ว่าจะมอง
สี อ๋อคนนั้นแน่เลยใส่อ๋อคน
ใส เลโอแต่เลโอ
เลโอ ฉัน แบบหมุน
อุ้ยจิมมี่ทอมมี่ก็มา เอ้ยพี่สปายว้ายดักหน้าลง
มีใครกินข้าวกับผมไหมครับ
ยกมือสิยกมือกินกับเขา
ฉันเองฉันเอง
เฮ้ย เล่นอะไรเนี่ย
ผมคุณชายขนมหวานครับ กินขนมหวานไหมครับ
แล้วจังหวะ
แบลเกินอะแบลกรุบ
เขิน อ่ะแล้วนี่ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับ teaser เรื่อง You Never Eat Alone นั่นเองค่ะเมื่อความหิวตัวเท่าบ้านใช่ไหมอ่ะอ่ะให้คุณเจนก่อนว่าความประทับใจใน
ใช่ เมื่อความ
teaser เรื่องนี้อ่ะอยากได้ฉากไหนบ้าง
ก็คืออ่าชอบหลายฉากมากก็คือเออตอนแรกอะที่ดูอะเอ้ยมันก็เปิดเรื่องมาด้วยหัวข้อที่ใหญ่มากนะก็คือด้วยตัวที่ความว่านายเอกอะเออนายเอกอะคือแบบ
เออ พีช
กินข้าวคนเดียวไม่ได้อ่ะอันนี้เป็น
ไม่ได้
topic ใหญ่แล้วก็มีนักแสดงมากมายอะไรเงี้ยอาจจะอาจจะเป็นคนรอบตัวของคุณพีซอะไรอย่างเงี้ยก็ได้พูดว่าแบบมันจะมีคนจริงๆหรอที่แบบไม่สามารถกินข้าวคนเดียวได้อะไรอย่างเงี้ย
ไก่กอง เออ เออ
ก็น้องหมูไง
เออ
คุณชอบฉากนั้นมากฉันชอบฉากนั้นมากแต่ว่าความจริงอะ
นั่นมันเป็น เขาเขาพูดถึงเขาหรือเขาพูดถึงอีกคนเขาพูดถึงพีทป่ะหรือว่าเขา
คือด้วยด้วยบริบทตอนนั้นนะอันเนี้ยฉันแค่คิดว่าเออ
ฉันจะว่า เขาเขาได้พูดถึง
คนที่ชื่อพีทอะเออที่
น่าจะชื่อหมูลูกหมูป่ะ
ที่ที่นอกเรื่องชื่อพีทเออคืออาจจะชื่อหมูก็ได้
เออ เออ
แล้วก็แบบเป็นน้องของเปรมอะไรเงี้ยแล้วเปรมเป็นพี่ชายของน้องพีท
เออ โอ้ยแต่น่ารักอะแบบฉันอยากหาใครมาอ้อนอีกเลย
งั้นเรามาดูกันพี่บุตรก็บอกว่างั้นเรามาดูกันว่ามันมันเป็นแค่การกินข้าวคนเดียวไม่ได้หรือแค่น้องหมูเรียกร้องความสนใจ
ทำไมไม่ได้หรือว่าเรียกเรียกร้องความสนใจ
ซึ่งอันเนี้ยก็คือเป็นการเปิดปมของหนังเรื่องนี้ไงของซีรีส์เรื่องนี้เออว่าแบบอ่ะสรุปสุดท้ายแล้วการที่เขากินข้าวไม่ได้เนี่ยมันจะต้องมีปมอะไรบางอย่างเออเราก็ต้องมาร่วมค้นหากันก็ต้องไปติดตามดู
เออ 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 หรืออาจจะไม่มีก็ได้เพราะว่าบริษัทนี้มันมาจากเหมือนที่ทำ วาย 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 มันอาจจะไม่มีความแบบ
อ่าใช่ใช่
make sense เลยก็ได้
เออแต่อาจจะทำให้เราแบบมาดูเพื่อผ่อนคลายเออ
เออผ่อนคลายแทนอะไรอย่างงี้
ใช่อ่ะแล้วเจชอบฉากไหน
ก็ก็ดีชอบทางไหนอ่ะดิฉันน่ะอยากจะพูดว่าเรื่องเรื่องของตัวละครของที่ซีอ่ะเข้ามาเล่นในเรื่องนี้ก่อนว่าปรับลุคให้น่ารักแล้วก็ดูแบบเออดูเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยซึ่งในเรื่องที่แล้วของ
อืม
วาย อาร์ ยู อ่ะก็เข้าถึงง่ายแต่ว่าแต่ว่าเขาอาจจะเข้มหน่อยเข้มกว่าในเรื่องนี้แล้วก็จะมีความแบบเก๊กมีความแบบเถื่อนๆมีความแบบปากแข็งโคตรเยอะมากอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็จะดูแบวดูอบอุ่นเออดูอบอุ่นกว่าเรื่องที่แล้วอะไรอย่างงี้
ใช่ เออใช่ใช่ใช่ เออใช่ เออใช่ดูอบอุ่นแต่ก็ต้องยอมรับว่าการแสดงเขาก็ดีนะเพราะว่าทำให้เราเข้าถึงไงว่าเขาดูอบอุ่นขึ้นดูอบอุ่นอืม
อืม เออ ใช่ แล้วก็สีอ่ะก็จะเป็นตัวแทนระหว่างสีน้ำเงินกับสีเหลือง
เออใช่
ใช่แต่ถ้าถามดิฉันดิฉันมองว่าคืออันเนี้ยมันจะออกใน
อันนี้ที่
เอ เอส Play ซึ่ง เอ เอส อ่ะมันเป็นตัวแทนของสีเขียวแล้วคู่แข่งอ่ะมันจะเป็นสีแดงกับสีฟ้าเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เลยแหวกไปเป็นสีน้ำเงินกับสีเหลือง
เออ เออ เออ
<laughs> ก็จะได้ไม่ไม่เห็นเลยเออก็จะเห็นอย่างนี้แทน
อาจจะ แต่เราก็ไม่มั่นใจว่าผู้กำกับเขาจะสื่อแบบนั้นหรือเปล่าเออ
ก็ เออเป็นงั้นเปล่าก็เห็นเป็นตัวแทนของสีเหลืองกับสีน้ำเงินอย่างเดียวเอออะไรอย่างงี้ที่สังเกตได้แล้วก็
อ่าใช่
ก็ซีรีส์ก็คือสีสดใส ข้างในหัวใจสีดวงไม่ใช่
<laughs> ก็ถือก็ถือว่านักแสดงที่มาสมทบก็คือคับคั่งแน่นหนามากตั้งแต่บุญเปรมจิมมี่ทอมมี่ก็ม
ก็ดี อืมใช่ใช่ เลลี่ไดเลโออย่างงี้เยอะมาก
ี เอ่อไต่เลโอแล้วก็มีหนังหน้าโรงด้วยก็ถ้าใครอยากจะไปติดตามซีรีส์เต็มๆของเขานะคะ
หนังหน้าโลก
ก็เริ่มวันแรกเลยเนาะฉาย ยี่สิบสอง ธันวาคมทาง เอ ไอ เอส
เพลนั่นเองนะคะ
Play
ก็มาทุกวันอังคารเนาะเวลาสองทุ่มโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ
ใช่เวลาสามทุ่มใช่
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็ใครอยากเห็นคลิปนี้เต็มๆ ก็เดี๋ยวมีลิงก์ไว้ด้านบนด้านล่างแล้วก็ท้ายคลิปนะคะ ก็พวกเราเป็นก่อนแล้ว บ๊ายบาย